ว่าถ้าไม่ยกเลิกเนี่ยมันถลำลึกเข้าไปเรื่อยๆแล้วก็ยังไม่มีความพร้อมเนี่ยจะให้คนมา หน้างานมันไม่ perfect หรือหน้างานมันพังพินาศเนี่ย TPN ไม่ร่วมด้วยค่ะ การล้มเลิกครั้งนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับ TPN นะคะ TPN Global มีหน้าที่ให้สิทธิ์ในการนำพานางงามของเราไปขึ้นเวทีทำโชว์นะคะวันที่รู้ว่าบัตรแข็งไม่มีรูปน้องพีพีก็รู้พร้อมแฟนๆค่ะเพราะว่าไม่ได้ปรึกษามาทางเราหรือไม่ได้ส่งอะไรมาให้เราพิสูจหรือให้เราดูเลยแต่ว่าในสัญญาเขาก็บอกอยู่แล้วว่า TPN Global ไม่มีสิทธิ์ยุ่งในการ operation ของเขา เขามีปัญหาที่เขา control ไม่ได้มีปัญหาที่หน้างานเราก็ คิดว่าแม่ปุ้ยนี่แหละบอกเองถ้าไม่พร้อมแล้วอีหลุกขลุกขลักแบบนี้เนี่ย ไม่เอาดีกว่า TPN ไม่ขอร่วมด้วยเพราะ ที่สำคัญเนี่ยทาง247เขาก็จัดการคืนเงินค่าตั๋วให้กับ
ทยอยแล้ว
แฟนๆทุกคนค่ะก็ให้ลงทะเบียนตามที่เขาบอกว่าอย่าด่าเยอะค่ะเดี๋ยวเข้าตัวนะคะก็เล็งฟ้องด้วยแล้วอันจริงๆไม่ค่อยชอบฟ้องเสียเวลาเพราะฟ้องไปพวกนี้
ของก็คือเยอะอะ
ไม่มีอะไรให้เลยค่ะ
ทั่วทั้งประเทศ
ตัวเองยังเอาตัวไม่รอดเลยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็ มันก็ไม่อยากจะฟ้องแต่หมายความว่าคุณลองกลับไปดู งานหรือกลุ่มที่คุณชื่นชอบอะ มีความบกพร่องไหมมีนะเยอะด้วยแต่ของอย่างเงี้ยการทำงานใหญ่นะคะสิ่งที่เรา
ครับ
control ไม่ได้หรือสิ่งที่มันจะเป็นอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เสมอค่ะเราก็รู้พร้อมกับแฟนๆหลายคนแม่ปุ้ยคืนก่อนที่จะประกาศแม่ปุ้ยได้มีการคุยกับเขาดึกละว่ามันเป็นยังไงเรื่องราวเป็นยังไงถ้าคุณไม่พร้อมหรือว่ามีปัญหาที่คุณบอกว่าคุณ control ไม่ได้ตามคำแนะนำของแม่ปุ้ยควรจะยกเลิกค่ะเพราะว่าถ้าไม่ยกเลิกเนี่ยมันถลำลึกเข้าไปเรื่อยๆแล้วก็ยังไม่มีความพร้อมเนี่ยจะให้คนมา หน้างานมันไม่ perfect หรือหน้างานมันพังพินาศเนี่ย TPN ไม่ร่วมด้วยค่ะ
อันนี้คือความพร้อมอะไรครับที่เขาไม่พร้อม
ก็เขาก็บอกว่าเขาไม่พร้อมในเรื่องที่มัน uncontrol หลายเรื่องนะคะแม่ก็มีถามไปแต่ว่าเขาก็ขออนุญาตไม่ให้เรานำมาเปิดเผยแต่แม่ดูแล้วเนี่ยถ้าอะไรที่มันขลุกขลักมันไม่พร้อมเนี่ยอย่าจัด
อืม เผย
นะคะแต่อยากจะ บอกแฟนๆว่าการล้มเลิกครั้งนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับ TPN นะคะ TPN Global มีหน้าที่ให้สิทธิ์ในการนำพานางงามของเราไปขึ้นเวทีทำโชว์นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเจ้าของงานเขายกเลิกมันก็เป็นความเสียหายนะคะเราเองก็เสียหายแต่ว่าอย่างที่บอกว่า ยกเลิกวันนี้ดีกว่า จัดไปแล้วไม่พร้อม
ไม่
อันนั้น TPN จะไม่ยอมแน่ๆค่ะ
แม่เสียดายไหมครับเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งงานสำคัญที่แฟนๆนางงามจับตามองแล้วก็อยากจะไปเชียร์น้องรวมถึงศิลปินเกาหลีที่เขาชื่นชอบด้วย
ค่ะ ก็เสียดายนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าแฟนๆนางงามเองก็มุ่งเน้นดูกิจกรรมของนางงามมากกว่านะคะนางงามกิจกรรมหลักของกอง โอ้โห อย่างที่เห็นยังมี challenge อีกหลาย challenge นี่เราเพิ่งผ่านไป 3 challenge เองนะคะ
อืม
ยังเหลืออีก 7 challenge น่ะไอเลยจอกจอกไอกระอักเลือดเลยนะคะ เพราะว่าจะไม่ได้หลับได้นอนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอีเวนต์หลักของกองที่เป็นของ TPN เนี่ยมันดุเดือดมาก เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนี้นะคะ คอยติดตามค่ะว่ารอบ Preliminary ศิลปินดังท่านนี้ที่ขอเหมาทำโชว์ทั้งรอบ prelim เลยคือใคร
โอ้ยมีแววไหมอ่ะ
ศิลปินรอบ final คือใคร
เหมือนออฟฟิศได้ยินข่าวแต่จำชื่อไม่ได้
อย่านะ อย่านะ อย่าเพิ่งพูดนะออฟฟี่เธอเงียบไปเลย
ไม่ใช่อันนี้ได้ยินมาเองแต่ว่าอ่ะแม่ขอถามถึงหน่อยแล้วแม่ทำความเข้าใจกับแฟนคลับยังไงบ้างเพราะว่า
แม่ก็บอกแฟนคลับ
แม่ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะตอนนั้น
ก็มีนะคะ ก็อาจจะมีติ่งด้อมอื่นๆ มาว่าเรานะคะ บอกเลยว่าเราไม่ได้หารนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เกิดจากการจัดการของเรา คุณพูดมากระวังเข้าตัวนะคะ
อืมครับ
มันเป็นเรื่องปกติที่เหตุการณ์อะไรก็เกิดขึ้นได้ ทาง 247 เขาก็บอกเราอะว่า มันก็มีหลายเหตุการณ์นะ ไม่ใช่อันนี้เป็นอันแรกนะ ศิลปินดังๆของเกาหลีหลายวงก็ cancel เคยมีการ cancel เหมือนกัน
อืม
ถ้าหน้างานมันไม่พร้อม
สรุปเขาก็ cancel ตัวมาร์คต้วนเองเลยก็ไม่ได้เดินทางมาไทยเลย
ไม่ได้มาสำหรับงานนี้แล้ว
อืม
คิดว่าไม่ได้มาเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทาง
ครับ
247 เขาก็จัดการคืนเงินค่าตั๋วให้กับ
ทยอยแล้ว
แฟนๆทุกคนค่ะ ก็ให้ลงทะเบียนตามที่เขาบอกนะคะ
อืมแม่ปุ้ยครับแล้วอย่างเงี้ยครับได้แม่ได้มีการพูดคุยกับตัวศิลปินอย่างน้องพีพีเองอะไรยังไงได้เขาได้มีติดต่อไหม
ก็มีการคุยกับ ทีมนะคะ
อ๋อจริง
ก็ได้มีการคุยกันค่ะ ก็เห็นว่าถ้าทาง 247 เขาบอกมาแล้วว่าเขามีปัญหาที่เขา control ไม่ได้ มีปัญหาที่หน้างาน เราก็ คิดว่าแม่ปุ้ยนี่แหละบอกเอง
อืม
ถ้าไม่พร้อมแล้วอีหลุกขลุกขลักแบบนี้เนี่ย ไม่เอาดีกว่า TPN ไม่ขอร่วมด้วย เพราะว่าคิวซ้อมมันก็ไม่มีจะให้อีกแล้ว เพราะเลื่อนมาแล้ว
อืม
พอมัน มีปัญหาเกิดขึ้นน่ะ กองทัพใหญ่ของเราคือกองทัพ Miss Universe Thailand ต้องเดินหน้าค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีการหยุดชะงัก หรือดึงทัพเพื่อรออะไรแม้แต่อย่างเดียว เราต้องเดินหน้าค่ะ
เราจะมีโอกาสได้เห็นพีพีร่วมงานกับทาง MUT
ใช่
โอ้ยมีอยู่แล้วค่ะจะเป็นอีเวนต์ไหนก็คอยติดตาม เพราะว่าน้องพีพีกับเราก็รักใคร่กันมากนะคะ บ้าน TPN บ้าน MUT ก็เป็นติ่งน้องพีพีค่ะ ขอบอก วันที่รู้ว่าบัตรแข็งไม่มีรูปน้องพีพีก็รู้พร้อมแฟนๆค่ะ เพราะว่าไม่ได้ปรึกษามาทางเรา หรือไม่ได้ส่งอะไรมาให้เราพิสูจหรือให้เราดูเลย แต่ว่าในสัญญาเขาก็บอกอยู่แล้วว่า TPN Global ไม่มีสิทธิ์ยุ่งในการ operation ของเขา
อื
แต่จริงๆเขาเป็นคนจัดเอง
มเพราะเขาเป็นคนจัดเอง
แต่จริงๆเราก็อยากเห็นก่อนไง แต่มันก็เห็นพร้อมๆแฟนๆนั่นแหละค่ะ
อืมครับแม่เราน้องๆก็รู้พร้อมกันคือแม่ประกาศรู้ว่า
รู้พร้อมกัน
อืม
แม่ก็ไลน์ในกลุ่มไงทุกคนก็ไม่ได้ตื่นเต้นเพราะทุกคนบอกว่าคิวเรา
ครับ
น้องๆน่ารักบอกว่าแม่แค่คิวเราเนี่ยก็แน่นแล้วนะ คือความเป็นบริบทนางงามอ่ะเขาก็ให้ความสำคัญกับการประกวดนางงามมากกว่าสิ่งอื่นใดค่ะ ทีนี้จะได้ขึ้นเวทีใหญ่กับศิลปินระดับ global artist อย่างคุณมาร์คต้วนหรือน้องพีพีเป็นเรื่องความใฝ่ฝันของสาวๆอยู่แล้ว แต่ในเมื่อทาง 247 จัดไม่ได้ น้องๆก็บอกไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราก็มาลุยในเรื่องของ
ครับแม่
แม่เอง
เออ
เราก็มาลุยในเรื่องของการ งานหลักของกองประกวดดีกว่า
เออ
เพราะว่า challenge เหล่านี้เนี่ยมันเป็นคะแนน
แม่แล้วชุดว่ายน้ำล่ะของที่เราเตรียมไว้อะแม่
ใช่ เพราะว่าตอนแรก
อ๋อไม่เกี่ยวเลยค่ะ
จะไปใส่ในโชว์นั้นเลยปะ
ชุดว่ายน้ำในรอบของ MUT Max เป็นรอบที่มิลินทำให้กับ
ใช่มันเป็นสิทธิ์
เออ
247 ไม่เกี่ยวกับ TPN ค่ะ
อ๋อ
แล้วอย่างนี้ Fast Track ที่เป็นตอน แรก
Top 12 มีเหมือนเดิมค่ะแต่ว่า
แล้วอย่างนี้จะเป็นการตัดสินแบบ
เดี๋ยวบอกค่ะ เราจะให้
ยังเป็น Top 12 เหมือนเดิม
ยังเป็น Top 12 เหมือนเดิม เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเราก็ยังมีการมีอยู่ช่องทางหนึ่งที่มันยังขาดอยู่อะแต่เราไม่สามารถยัดเข้าไปได้
แต่เรื่อง
แต่ตอนนี้เนี่ยในเมื่อเราไม่ได้จัด
เออ
MUT Max เดี๋ยวมาติดตามนะคะว่า Top 12 อีกช่องทางหนึ่งเนี่ย
จะทำยังไง
จะเป็นอย่างไรก็ต้องรอศิลปิน
งั้นเท่ากับ ใช่แล้วงี้
ที่เป็นรอบ prelim นี่แหละค่ะ
preliminary อ๋อก็คือเอาอันนั้นไปใส่ใน
แล้วงี้เรื่อง
prelim เลยเนาะ
อ๋อแน่นอน prelim ของเรานี่แหละดี fast track เข้าไปเลยค่ะ
แล้วงี้เรื่องคิวน้องวันที่28 29 30จะเปลี่ยนเป็นกิจกรรมอื่น
28 29 เปลี่ยนค่ะ เดี๋ยววันที่ 30 นะคะ เดี๋ยวจะมีติด
ให้น้องทำอะไร
มีปาร์ตี้กันค่ะ มาดามฟินจัดปาร์ตี้ใหญ่โต
มาดามฟินจัดปาร์ตี้
ก็จะเป็นการรวมปาร์ตี้ด้วย เดี๋ยวยังไม่รู้ว่ารูปแบบจะเป็นยังไงนะคะ
เลิศ
เดี๋ยวติดตามเพราะว่าจะเชิญสื่อมวลชนไปร่วมด้วย จะแจกรางวัลกันกระจายค่ะ
ครับ ทุกคนจะได้หอมอบอวลเลยใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ ก็เอาเป็นว่าใครจะเลิกจัดอะไรก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีผลกับกองประกวด
มันก็กลายเป็นว่าวันที่ 30จะเป็นของอีเวนต์มาดาม
มันมีในตาราง
อีเวนต์เราเอง
ฟิน
อยู่แล้วแต่เอาขึ้นมา
โอ้ยคิวเรามันนั่นอยู่แล้ว
เอาขึ้นมาเออ
MUT Max คืออีเวนต์เราพูดอยู่ตลอดว่าคือรอบโชว์พิเศษถูกไหมออฟฟี่เราพูดเลย
เสร็จใช่
เพราะว่าไม่ได้มีผลกับคะแนนใด ๆ เลยนะคะ
ครับ
เป็นเพียงแต่ว่าคะแนนโหวตก็จะเข้ามาสู่fast track ก็คือ top 12 แต่ในเมื่อไม่มีก็เหมาะเหมือนกัน เพราะว่าเราจะได้เอารอบ preliminary เข้ามาเป็น fast track อย่างชอบธรรม
ครับ
มี Vincent โหวตและ fast track preliminary ค่ะ
อืม อืม ครับ แม่รู้สึกยังไงบ้างครับที่ปัญหาก็เข้ามาทุกวัน
แม่มองว่า
แล้วก็โดนต่อว่าเยอะมากมีคนหาด่าเราเยอะมาก
ค่ะ คือถ้าถามว่าคนด่าเราเยอะมากก็คงไม่เยอะ ถ้าเทียบกับคนที่ให้กำลังใจ
อืม
คนที่ด่าเราก็ล้วนแล้วแต่ไม่ใช่แฟนคลับของ MUT นะคะ ก็หาเรื่องด่าไปด้วย เพราะฉะนั้นแม่ก็บอกว่าอย่าด่าเยอะค่ะ เดี๋ยวเข้าตัวนะคะแม่ไม่เคยพาดพิง อีกเรื่องหนึ่งก็คือถามว่าด่าเยอะไหมถ้าเทียบไปแล้วไม่เยอะนะคะ ให้กำลังใจเยอะกว่า เพราะว่าคนที่มีสติปัญญาเขาก็รู้ว่ามันไม่ได้เกิดจาก
ไม่ได้จากเรา
การผิดพลาดของเราเลยค่ะ
อืม
ปุ้ยคะขออนุญาตถามค่ะที่อย่าด่าเยอะเดี๋ยวระวังเข้าตัวนี่หมายถึงแม่เล็งฟ้องอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ก็เล็งฟ้องด้วยแล้วอันจริงๆไม่ค่อยชอบฟ้องเสียเวลาเพราะฟ้องไปพวกนี้
อืม ของก็คือเยอะอะ
ไม่มีอะไรให้เลยค่ะ
ทั่วทั้งประเทศ
ตัวเองยังเอาตัวไม่รอดเลยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ มันก็ไม่อยากจะฟ้องแต่หมายความว่าคุณลองกลับไปดู งานหรือกลุ่มที่คุณชื่นชอบอะ มีความบกพร่องไหมมีนะ
อืม
เยอะด้วย แต่ของอย่างเงี้ยการทำงานใหญ่นะคะ
ครับ
สิ่งที่เรา control ไม่ได้ หรือสิ่งที่มันจะเป็นอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เสมอค่ะ
ครับขอย้ำอีกหนึ่งรอบครับแม่รับมือกับดราม่าในครั้งนี้ยังไงบ้าง
ก็ไม่ต้อง
แล้วก็จะที่จะตามมาอีก
ดราม่ามีมาตลอดรายวันค่ะไม่ต้องห่วงค่ะ การรับมือของแม่ก็คือ มองมันให้เป็นเรื่องขบขันเสีย เพราะว่าถ้าเรามุ่งมั่นทำในสิ่งที่เราตั้งใจจะทำเนี่ย เราอย่าไปสนดราม่าค่ะ ต่อให้เรายืนเฉยๆหายใจ คนก็บอกว่ายืนหยิ่ง ยืนยิ้มก็บอกว่า
ต่อให้เราหายใจเราก็ผิด
เออ
หายใจก็ผิด ไม่หายใจก็บอกเนี่ยขี้เกียจหายใจบอก
ตอนนี้เขามอบมงให้แม่เป็นมิสสนามอารมณ์แล้วแม่จะรับไหมครับบอกมาเลย
ตายแล้ว ใช่ รับค่ะ เพราะว่าแม่อยากจะเป็น empower woman ให้กับทุกคนว่า
เออ
ใครจะโยนอะไรใส่เรา ให้เรามีมงมิสนามอารมณ์ค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ มันจะทำให้เราแข็งแกร่ง มีพลัง แล้วมองสิ่งชั่วร้ายต่างๆ เป็นเรื่องขบขันที่เราจะต้องก้าวข้ามมันต่อไปให้ได้ค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ